สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต้มโจ๊กอีกเหมือนเดิมจ้า เราทำวิธีต้มโจ๊กให้ดูจ้ะนี่ข้าวยังไม่สุกนะคะ ต้องน้ำเดือดๆก่อนนะคะค่อยเอาข้าวลงจ้า คนไปเรื่อยๆนะคะ ข้าวอยู่ในนี้ประมาณ2 โลกับ3 โลนะคะ มันยังไม่แตกนะคะ เดี๋ยวต้มให้ดูค่ะ เปิดไฟอ่อนๆแล้วค่อยๆต้มไปค่ะ ใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำหมูไว้หมูเด้งทำสูตรของเราเองนะคะ นี่ค่ะหมูอร่อยค่ะ นี่ค่ะ น่ากินนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็ขายหมดทุกวันนะคะ อันนี้ก็จะต้มน้ำลวกตับ ข้าวโจ๊กเวลามันแตกออกมามันจะเยอะมากเลยนะ มันจะได้ประมาณ2 หม้อ อันนี้ตับประมาณโลนึง หมูใช้อยู่ประมาณ3 โล 3 โล ได้ค่ะ วิธีต้มให้ดูค่ะ เปิดไฟอ่อนๆ เนี่ยเดือดแล้วได้ที่นะคะยังไม่เอาลง เพราะว่ายังไม่ว่างเอาลง เอาใส่หม้อไว้ต่างหากนะคะ น้ำซุปก็ได้ที่แล้วค่ะ ดูไปเรื่อยๆยาวๆนะคะ วันนี้มาทำคลิปให้ดูจ้า อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทักทายกันได้จ้า อยู่คนเดียวค่ะ3 หม้อ สลับไปสลับมาอยู่เนี่ย อันนี้เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาตับใส่แล้วค่ะ เอาตับใส่นะคะเนี่ย พอน้ำเดือดเราตับใส่เลยนะคะ ตับก็หมักไว้เลยนะคะ ตับหมักไว้เลยประมาณ24 ชั่วโมง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมขอบคุณมากๆนะคะ วิธีทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆลวกตับให้สุกก่อนนะคะ เนี่ยยังไม่สุก ตะกี้เขาเอาหมูมาส่งค่ะ ขาดตอนไปหน่อยนึง อย่าลืมมาทักทายกันนะคะ วิธีทำต้มโจ๊กง่ายมาก เป็นอาชีพที่ดีมาก ถ้ามีสถานที่ดีๆ ถ้ามีสถานที่ดีๆ แบบขายดีมากนะคะ แต่อันนี้เราขายคนเดียวเราขายอยู่ในตลาดเป็นศูนย์อาหารไม่ใหญ่ก็พอไปได้ค่ะ เพราะว่าลูกๆไปทำงานกันคุณผัวเขาก็ไปทำงานเราก็มาขายคนเดียวเพื่ออาชีพเสริมจะไม่ต้องไปขอเงินเขาใช้ ก็พออยู่ได้จ้าพอได้ซื้อกับข้าวอะไร กลับเข้าบ้านได้ เวลาเราไปเที่ยวไหนเราก็ไปได้ เพราะว่าเรามีเงินของเราเองเราออกมาขายของเรา เราก็มีข้าวต้มด้วยค่ะ มีต้มเลือดหมูทำคนเดียวค่ะ เราก็มีอยู่ในไลน์แมนด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจอยู่ใกล้ๆนี้ก็ช่อง Lucky Channel แล้วก็ใน YouTube นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทำคลิปให้ดูค่ะ เผื่อมีรายได้เสริมอะไรขึ้นมาบ้างทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่ช่องใหญ่ช่องดัง เราก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเพื่อนๆ วิธีลวกตับ วิธีหมักก็หมักใส่แป้งมันนะคะ หมักใส่แป้งมันประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะหมูตับโลหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำตาลประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ หมักข้ามคืนนะคะ ไว้ 24 ชั่วโมง แล้วมันจะไม่มีกลิ่นคาวเลยนะ ไม่มีกลิ่นคาว ไม่มีกลิ่นสาบของอะไรนะ ของตับ เพราะว่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบกินตับ เพราะว่าเวลาเราไปซื้อคนอื่นนะมันจะมีกลิ่นเลือดใช่ไหมคะ แต่อันนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่าเราหมักเสร็จแล้วเราก็เอาออกมาลวกที่ร้าน ล้างที่เราหมักไว้แล้ว พวกแป้งมันหรือน้ำตาลเรามาล้างออกนะคะ ล้างใส่ตะแกรงหรือใส่ไอ้ที่เขาใส่ตะกร้าขนมจีนนะคะ นั่นแหละ หมักไว้ เอ้ย ล้างแป้งมันออกเสร็จแล้วเราค่อยเอามาลวก พอลวกเสร็จเราค่อยเอาไปล้าง ล้างไอ้เนี่ย ไอ้ที่เป็นไอ้คราบเลือดมันนะคะ คราบเลือดมันนะที่ติดอยู่เงี้ย ล้างออกเนี่ย เทใส่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้างไอ้ที่มันเขาเรียกอะไรอะ เลือดที่มันเกาะอยู่ตามตับมันอะ เลือดที่เราลวกเสร็จแล้ว ล้างใส่ตะแกรงหรือว่าล้างใส่เนี่ยหม้อนี้ก็ได้ค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็มาใส่หม้อนี่ค่ะ นี่ยังไม่หั่นยังไม่ตัด อันนี้มีเยอะนะคะ ของมีเยอะเพราะว่าถ่ายให้ดูไอ้ที่เป็นพิธีเฉยๆ ตามปกติอะอย่างละหมูนะประมาณ 3 โล แต่ไส้นี่โลหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาทยอยเอามาใส่อันนี้ไว้ เพราะว่าเราจะไม่เอาใส่เยอะนะคะ พอมันหมดเราก็จะมาค่อยเติมค่อยเติมไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่อง Lucky Channel จ้ะ อย่าลืมอุดหนุนกันนะคะ นี่ค่ะ ขายโจ๊กอะขายหมดทุกวันนะ ต้มเลือดหมูก็หมดทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ